สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ นี่ก็คือทุ่งนาอินทรีย์ที่ผมทำเอาไว้นะครับ มันเขียวเป็นพิเศษเลยเนื่องจากผมใส่ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดนั่นเองนะครับ แล้วก็หลายๆท่านถามเข้ามาว่าในยุคที่ปุ๋ยแพงเนี่ยเราจะมีอะไรที่จะทดแทนไนโตรเจน หรือธาตุหลักไนโตรเจนตัว เอ็น เนี่ยนะครับ ที่เราจะใช้ในนาข้าวมีไหม ผมค้นพบสิ่งหนึ่งครับ นั่นก็คือนี่คือเนี่ยนะครับ นี่ นี่คือแหนแดงครับ แหนแดงเนี่ยมีคุณสมบัติเหมาะมากนะครับ ที่จะเอามาปล่อยในทุ่งนา แหนแดงเนี่ยเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันลอยน้ำได้ และมันมีไนโตรเจนที่ค่อนข้างที่จะสูงมากเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันครับว่าไอ้แหนแดงเนี่ยที่เราจะใส่ลงไปในทุ่งนา มันมีประโยชน์อะไรบ้าง ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ
แหนแดงที่ผมกำลังหว่านอยู่นี้เป็นแหนแดงที่มีสายพันธุ์ที่ชื่อว่า อะซอลล่าไมโครฟิลล่านะครับ เป็นแหนแดงที่ผมได้มาจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เนื่องจากกาบใบบนด้านหลังของแหนแดงมีโพรงใบและมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอาศัยอยู่ในโพรงใบของแหนแดง เมื่อนำมาวิเคราะห์พบว่ามีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบสูงถึง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ซึ่งสูงกว่าพืชตระกูลถั่วที่มีอยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เมื่อหว่านแหนแดงไปในทุ่งนาหนึ่งไร่จะมีผลผลิตแหนแดง สามพัน กิโลกรัม เรียกว่า สาม ตันกันเลยทีเดียวครับ เทียบได้กับปุ๋ยยูเรีย เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัม ซึ่งเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของข้าวนั่นเองครับ ส่วนการหว่านแหนแดงลงไปที่ทุ่งนาเนี่ยมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งคือหว่านแหนแดงลงไปก่อน แล้วก็ไถกลบหลังจากนั้นเราจะหว่านข้าว หรือจะปลักดำก็สามารถที่จะทำได้เลย ส่วนแบบที่สองก็เหมือนที่ผมทำเนี่ยแหละครับ ปักดำนาข้าวก่อน หลังจากนั้นค่อยปล่อยแหนแดงลงไป ให้มันเจริญเติบโตไปพร้อมๆกับการเจริญเติบโตของข้าวนั่นเองครับและมันจะไปบังเอาแสงแดดไม่ให้แสงแดดเนี่ยส่องไปถึงรากของวัชพืชหรือว่าพวกหญ้าพวกนี้นะครับ หญ้าหรือวัชพืชเมื่อรากเขาไม่โดนแสงแดด เขาก็จะตายนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการกำจัดวัชพืชในนาข้าวอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ผมใช้แหนแดง สิบ กิโลต่อหนึ่งไร่ เมื่อครบวงจรของข้าว ผมจะได้แหนแดง สามพัน กิโล หรือ สาม ตัน ซึ่งคิดเป็นไนโตรเจนประมาณ ห้าถึงเจ็ด กิโลไนโตรเจน เทียบกับยูเรีย สิบถึงสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ครับ
นี่คือปุ๋ยไนโตรเจนที่มีชีวิตและสามารถที่จะขยายพันธุ์เองได้นั่นเองล่ะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบหวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ